สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวน่าใช้ 1 คันครับ คันนี้ตัวท็อปสุดเลยครับ TOYOTA INNOVA ปี 2012 นะครับ เครื่อง 2.0 สภาพสวยๆครับ ใครที่เน้นหาไว้ใช้งานลองมาชมดูนะครับ คันนี้ของแถมพอมีนะครับ จัดทรงลงล้อไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มีชุดแต่งรอบคัน ตัวนี้ติดประกันชั้น 1 ด้วยนะครับ ลองเช็คดูได้เลย ไปดูรถทดลองขับนะครับ ถ้าใครชอบและถูกใจถูกตานะครับ 2.0 LPG นะครับ สายครอบครัวเน้นประหยัดนะครับ เป็นรถ 7 ที่นั่ง เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ไปกันได้หลายคนนะครับ และที่สำคัญประหยัดด้วยครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ มีแอร์ 3 แถว มีจอทั้งข้างหน้าและตรงกลางนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวท็อปสุดนะครับ ลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับสำหรับสมาชิกที่ชอบและกำลังหานะครับ คันนี้ตัวท็อปสุดเลยครับ สภาพสวยครับ เน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ ภายในงามๆครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานตกแต่งลายไม้ครับ สวยๆ กว้างขวางนั่งสบายครับ ลองชมลองเช็คนะครับ ตัวนี้อึดทนแน่นอนนะครับอะไหล่เยอะสุดครับล้อที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เบาะสวยครับ ลองเช็คนะครับ แถวที่ 2 จะเป็นเบาะแยกแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบและสนใจนะครับ ก็จะนั่งสบายนะครับ มีทางเดินเข้าไปข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่คนตัวใหญ่ก็นั่งได้นะครับ อย่างผมสูง 175 นั่งข้างหลังไม่ติดหัวครับ สบายเลย ลองชมดูนะครับ ถ้าใครชอบสนใจเน้นเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้ก็มีม่านข้างมาให้เรียบร้อยด้วยครับ ทรงสวยของแถมมีนะครับ ประหยัดเน้นไว้ใช้งาน คุ้มไม่คุ้มพิจารณาได้เลยครับ สภาพงามๆครับ ไฟหน้าทำมาให้ใหม่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ รถเดิมบางนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ตอนครับ ใครจะสดราคา 339,000 บาทนะครับ รถปี 2012 นะครับ ใครจะผ่อน 6 ปีก็ 7,200 นะครับ ใครจะผ่อน 5 ปีน่าจะอยู่ที่ 7,000 ไปปลายๆหรือไม่ก็ 8,000 ต้นนะครับ ลองชมลองเช็คไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับล้อขนาด 18 นะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์เนียนๆนะครับ จัดไว้ให้แล้วครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ใครที่ชอบสายประหยัดจัดไปครับ เป็นผ่อนก็ได้ครับ จะสดก็ดีครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ ลองชมลองเช็คดูได้ แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกนะครับ เป็นเบาะแยกนะครับ แถวที่ 2 มีแอร์ 3 แถว สะดวกสบายแน่นอนนะครับ ไปไหนก็ไปกันได้หลายคนนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ ใช้ไปแล้ว 180,000 ก็ 190,000 โดยประมาณนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ เน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่าน จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลย ทรงสวยนะครับ รถบ้านแนวประหยัดสไตล์ VIP แบบนี้นะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ว่าถูกใจและสวยเข้าตาหรือเปล่านะครับ รับรองว่ากว้างแน่นอนนะครับ แอร์ 2 ตู้นะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเย็นแน่นอนนะครับ ตัวนี้ผมเคยมีประสบการณ์กับใช้อยู่เกือบปี 2 ปีครับ อึดทนครับ ประหยัดใช้ติดแก๊สเหมือนกันครับ มันขึ้นอยู่กับการดูแลและความเข้าใจนะครับสำหรับรถติดแก๊สแต่คันนี้สวยเนียนติดประกันชั้นหนึ่งด้วยครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสมาชิกที่ชอบเน้นให้โทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับสวยๆครับเน้นหาไว้ใช้งานพาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้เลยครับขอบคุณครับ